Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคมนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ตอบตามความเป็นจริงนะคะ เราจะเริ่มดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะ ขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีกรกฎค่ะ ได้ไพ่ Judgment เจ็ดถ้วย The High Priestess The Emperor และ Knight of Wands นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ Judgment นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานั้นตัวชาวราศีกรกฎเองนั้นนะ คุณเป็นคนที่สร้างข้อตกลงกับคู่ของคุณนะคะ จะตกลงกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณสองคนจะ พัฒนาไปในทางทิศทางไหนนะมันจะเป็นการตกลงกันว่าเราสองคนจะเลื่อนสถานะให้มันดีขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันหรือเป็นแค่คนคุยกันนาน จากแต่ก่อนนะแล้วเลื่อนสถานะไปเป็นแฟน เลื่อนสถานะไปเป็นคู่ชีวิตกันอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะในในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมามันเป็นเหมือนความเพ้อฝันของชาวราศีกรกฎในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมีความฝันนะคะ มีความฝันจึงทำให้มีแรงบันดาลใจนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ฝันว่าอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศนะคะ อันนี้คือ มันมาทุกครบรถเลยนะคะอืมอันนี้คือความฝัน ความยังอยู่ในความเพ้อฝันนะคะ ยังอยู่ในอากาศอยู่เลยนะสำหรับไพ่ในอดีตไพ่ใบนี้ของชาวราศีกรกฎนะ เป็นคนที่ช่างเพ้อฝันนะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศี กรกฎนั้นนะคะ ในอดีต เหมือนมีการคบซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ เป็นความแบบ เป็นคบแบบลับๆนะกับบุคคลคนคนนี้นะคะ พูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่มีการคบหากันแบบลับๆนะคะกับคนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะที่คนในความลับนะเขาเป็นคนที่บุคลิกดีนะ ผิวพรรณผ่องใสแต่เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะนะคะน้อยใจเก่งนะคะสำหรับคนคนนี้พูดง่ายๆคือเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟนั่นเองนะ ต่อมา The Emperor นะคะ มีความเป็นพ่อ มีความเป็นแม่สูงนะ สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎบางท่าน เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วใน ในอดีตที่ผ่านมารู้สึกว่าชาวราศีกรกฎได้เจอกับคนที่มีวุฒิภาวะที่โตกว่านะ หรืออาจจะอายุมากกว่าชาวราศีกรกฎด้วยซ้ำไปนะ แล้วด้วยเขาที่ความที่เขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะ เขาจึงจู้จี้จุกจิก อาจจะชอบบังคับชีวิตคุณไปบ้างอะไรประมาณนี้ ชอบพูดชอบสั่งชอบสอนอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นบุคลิกของความที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าชาวราศีกรกฎได้พบกับคนที่เป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา และต่างวัฒนธรรมนะคะ สำหรับบุคคลคนคนนี้ Knight of Wands นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น ในอดีตคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบดีในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ทำงานกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบต่างๆนะคะ ที่ได้มี โอกาสได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ คุณก็ มีความตื่นเต้นตลอดเวลาได้ร่วมงานกับคนคนนี้นะคะ และคุณเป็นคนที่รับผิดชอบในเนื้องานดีมากนะ สำหรับชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมาเราจะไปดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของชาวราศีกรกฎ ได้ไพ่ซาเออสี่เหรียญ Knight of Cups หกดาบ แปดดาบ และก็เก้าเหรียญนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของเอ่อไพ่ใบแรกนะคะ ที่จับได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ในอดีตนี้นะ เอ่อ ในปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเองแล้ว คุณเป็นคนที่ ยังเป็นคนที่กักนะ กักความสัมพันธ์นะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ที่คุยอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ จากที่ดูน่าจะ สามสี่ คนด้วยซ้ำไปนะ แล้ว กักความสัมพันธ์ไว้หมดนะไม่ยอมปล่อยใครไปเลยนะ เก็บไว้คุยแก้เหงาอาจจะเก็บไว้เพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาเก็บไว้เป็นเพื่อนคุยอะไรก็ตามนะ เป็นคนขี้กักว่างั้นเถอะกักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจขี้หงุดหงิดนะ อ่าขี้หวงขี้หึงนะ มีครบเซตเลยนะหลายอารมณ์เลยนะ ต่อมา Knight of Cup นะคะคุณจะได้เจอกับบุคคลที่เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขารู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานมีความรับผิดชอบ ของครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก นะคะเขาจึงอยาก เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะทำความรู้จักกับคุณหรือพูดได้ง่ายคือเข้ามาจีบว่างั้นเหอะนะคือคนในเครื่องแบบนะอาจจะเป็นพวกประมาณว่าทหารตำรวจ ข้าราชการอะไรประมาณนี้นะคะบุคคลในเครื่องแบบเนาะ มีเกณฑ์ที่จะ มาชอบคุณนะคะแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะในปัจจุบันสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ต่อมาเป็นไพ่หกดาบนะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือว่าย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาตามหรือตามครอบครัวไปนะ ย้ายจากภูมิลำเนาไป นะอาจจะเดินทาง ทางไกลนะนะคะแล้ว บางคนมีเกณฑ์ที่จะย้ายไปตามสามีหรือภรรยาต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันจะมีเกณฑ์ได้ย้าย ย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานตามครอบครัวไปนะคะ ต่อมาเป็นไพ่แปดดาบนะมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าผะอืดผะอมอารมณ์ประมาณว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วในช่วงปัจจุบันนี้นะคะขอให้ชาวราศีกรกฎให้ระมัดระวังในเรื่องของการไปเซ็นสัญญาในการไปค้ำประกันเงิน ให้ใครก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็ ระมัดระวังหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าเอกสาร สัญญานั้นมันจะทำให้คุณ ต้องไปรับผิดชอบ เงินให้กับคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้แบบเป็นคนสร้างขึ้นมาอาจจะเป็นคนค้ำประกันอาจจะเป็นคนไปเซ็นสัญญาเอกสารกู้ยืมเงินให้ใครอะไรประมาณนี้นะคะขอให้หลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ทำเลยก็ดีนะเวลาจะเซ็นสัญญาหรือทำอะไรก็ตามคุณอ่านนะอ่านทุกบรรทัดนะคะอันนี้ย้ำเลยสำหรับชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะเสียรู้ให้กับในเรื่องของ เอกสารสัญญาหรือการไปค้ำประกันให้ใครแล้วก็จะมานั่งใช้หนี้ให้กับใครนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎ ในช่วงนี้ ทุกคนมองคุณจากภายนอกแล้วคุณเป็นคนที่เพอร์เฟกต์นะ คุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี มีเงินทองนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วคุณก็บอกตัวเองด้วยว่าตัวเองนั้นมีความสุข ขอแค่มีเงิน แค่นั้นฉันก็มีความสุขแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องมีผู้ชาย ฉันไม่จำเป็นต้องมีผู้หญิงนะ ฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟนอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในเวลาที่คุณเหงานะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณมีทุกอย่างแหละนะคะ แต่คุณยังขาดในเรื่องของความรักนะ คุณก็ยัง ในใจลึกๆ คุณก็ยังโหยหาในเรื่องของความรักอยู่นะ สำหรับชาวราศีกรกฎ โอเค เราจะดูในส่วนของอนาคตให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ อนาคตชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ The Moon มีการปกปิดซ่อนเร้นอะไรอยู่ เก้าดาบ นอนไม่หลับคิดมากแล้วสิ ชาวราศีกรกฎในอนาคตนะ เก้าไม้เท้า เออ สามไม้เท้า สิบถ้วย และก็ห้าถ้วยนะคะ เออ สำหรับในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ มันได้ไพ่ Major Arcana หนึ่งใบ คือไพ่ The Moon นั่นคือมันมีเรื่องหลักๆ ใจความใหญ่ๆ คือมันจะมีในเรื่องของความลับ มันจะเกิดความลับลมคมในเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์รักอยู่ในครั้งนี้นะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามปกปิดความลับหรือพยายามปกปิดความรู้สึกโดยที่ไม่อยากให้ฝ่ายหนึ่งรู้นะคะ อันนี้เป็น ภายนอกเขาอาจจะยิ้มให้กับคุณภายนอกเขาอาจจะดูมีความสุขนะคะ แต่ภายในใจลึกๆแล้วเขาพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่เก้าดาบนะ ชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงนี้ เอ่อคุณทำไมคิดมากจังเลยนะ แล้วคุณเป็นคนที่วิตกกังวลนะ คิดมาก จะหลับตาจะเอนตัวลงนอนหลับตานี่ก็คิดแล้ว นะคะ คิดแล้วย้ำคิดย้ำทำทำให้คุณนอนไม่หลับจิตตกนะ ในบางครั้งนะคะ อันนี้คือตัวชาวราศีกรกฎในอนาคตนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สามไม้เท้า ไพ่สามไม้เท้ามันจะเกี่ยวกับในเรื่องการทำงานมากกว่านะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็ลงทุนไปเยอะก็อยากจะเห็นผลเห็นกำไรที่ตัวเองลงทุนไปให้ได้มากที่สุดนะสำหรับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้คุณก็พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้มากที่สุดนะถ้าเป็นไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความรักนะอ่านได้ว่า เอ่อมันมีการคบกันอยู่ มันเป็นรักสามเศร้าด้วยแหละนะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งดีกว่านะที่แบบ คบอยู่กับคนสองคนในเวลาเดียวกันแล้วก็มีการแบบ อาจจะรอคอยอีกคนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะแต่อีกคนคนหนึ่งอาจจะอยู่ใกล้ชิดกันหรือประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองนั้น เป็นคนที่มีความสุขในเรื่องของครอบครัวนะสำหรับคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวมีลูกแล้วในช่วงนี้คุณก็จะมีความสุขเข้าอกเข้าใจกับคนรักของคุณดีนะสำหรับไพ่ใบนี้อ่านไปได้อีกทำนองหนึ่งก็คือว่า เอ่อถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกรกฎในอนาคตนี้นะคะ ขอให้คุณพิจารณาให้ดีๆดูให้ดีๆสืบให้ดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังมีแฟนแล้วหรือยังเนาะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบกับคนที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วเข้ามาในชีวิตในอนาคตนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎนั้นยังมีความรู้สึกเสียดายเสียใจนะกับความรู้สึกที่ตัวเองเคยทุ่มเทให้กับใครคนใดคนหนึ่งหรือใครคนหนึ่งเคยทุ่มเทความรักความหวังดีให้กับคุณแต่คุณทำ โอกาสนั้นหายไปอ่ะ เหมือนไม่รักษาน้ำใจเหมือนไม่รักษาความรักของอีกฝ่ายหนึ่งนะ อันนี้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่รู้สึกว่าตัวเองน้อยใจที่รู้สึกว่าตัวเองเสียใจเสียความรู้สึกที่แบบเคยทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งโดยที่เขาไม่เคยเห็นค่าอะไรคุณเลย นะอารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคต่อมาเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ Knight of Wands Queen of Pentacles และก็เจ็ดเหรียญนะคะ Knight of Wands นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ยังมี ใครคนใดคนหนึ่งนะคะอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณจริงๆนะคนในเครื่องแบบนะคะเขาก็ยังเข้าพยายามที่จะเข้ามาจีบเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะถ้าคุณไม่สนใจเขาก็จะตื้อเขาก็จะจีบอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณว่าคนในเครื่องแบบทหารตำรวจข้าราชการอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานคุณก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมากในเรื่องของการทำงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ สำหรับไพ่ Queen of Pentacles นะคะ คนที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะคะ เขาจะให้การเอ็นดูคุณเป็นพิเศษในช่วงอนาคตที่จะถึงนะ ในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะคุณจะอยากกู้เงิน หรือว่าคุณจะอยาก ได้เงินสนับสนุนของฝ่ายการทำงานของคุณ เขาก็จะอนุมัติได้ง่ายขึ้นนะคะ พูดได้ง่ายๆว่าเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนั้นให้การเอ็นดู ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎนะ จะพินิจพิจารณาเงินทุกบาทที่จะออกจากกระเป๋าของคุณนะคะ เงินทุกบาทนั้นจะต้องออกไปอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ความรักคุณก็จะดูดูแบบดูแบบถี่ถ้วนละเอียดมากว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น เขาจะเป็นคนยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ดูสืบประวัติให้ดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง เขามีแฟนแล้วหรือยังนะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบกับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีแฟนแล้วจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หรือจะเข้ามาจีบหรืออะไรก็ตามนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็อ่านไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎเรียบร้อยแล้วนะคะ พลังงานบวกขอให้รับไปเป็นกำลังใจนะคะ พลังงานลบขอให้รับไปเพื่อเป็นคำเตือนนะ สำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Golden Angel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ